สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเนาะ อาจจะบังแสงนิดนึงนะ <laughs> ว่าเห็นครับ บ่ได้ตื่นครับวันนี้เฮ็ดกะเพราหมูกรอบมาสู่กินครับบ่ได้ พบพ้อกันแล้วเดี๋ยวว่าบ่เฮ็ดกับข้าวไทย กับข้าว ไออาหารตามสั่งกินกับข้าวเจ้ากินแน่นี่ครับนี่ กะเพราหมูกรอบแซ่บๆน้ำกันนะครับแซ่บอีดีผมบอกเลยนี่ เป็นไง ใส่เลยครับนี่ มีพริกน้ำปลามาลาดพร้อมแล้วก็มีไข่ดาวนะครับนี่ไข่ดาวเชื่องไว้นี่ครับไข่ดาวเชื่องไว้ มาครับมากินน้ำกันครับ แซ่บๆน้ำกันเอาเดี๋ยวยับก่อน ครับโอเคมาใส่กันเลยแซ่บๆครับผม ก็ต้องพิธีรีตองยังมากมายครับมื้อนี้ กินแล้วก็ไปเฮ็ดงานครับ ใส่พริกน้ำปลาไป ตักอันละคำไปเลย แซ่บครับแซ่บแน่นอน มันเย็นแล้วครับ ให้เวลาไปอาบน้ำมากิน มันต้องผัดไม่ราดเขาแซ่บ
นี่เธอดูนี่สไปเดอร์แมนเธอ
อาจจะมีบักแตงครับนะครับนี่ครับ
ครับ
ไข่ดาวโคตรเข้ากัน เนี่ย ไข่ดาวแล้วนี่วะ ครับ ไข่ดาวเยิ้มๆ เราเบิ่งไข่ดาวเยิ้มๆนะครับเนี่ย นี่เลยไข่ดาวเยิ้มๆ มา ตักมา นี่ครับนี่ แซ่บๆ สุดยอด แสงอาจจะไม่ค่อยดีครับ ใส่กล้องหนามือนี่
หยุด หยุดหยุดหยุด หยุด
สุดยอดแห่งฝีมือ
นี่ใครเอามาให้
ไม่ทายตอนเฮ็ดได้บ้างครับ
ให้เป่าไม่ได้ดูด
อื้อหือ
หยุดหยุดโทรศัพท์แม่ไม่ต้องเล่น ไปเอาหมอนมาไปเอาหมอนมา เอาหมอนมาเติ้ลเติ้ลเร็ว หมอนเติ้ลเลยแม่
เสียงลูกซอยคือเราครับ แซ่บ
แล้ว
สุดยอดเลยครับแห่งความแซ่บ เอาเลยเอาเลยเอานมให้ลูกใช่ไหม
เอาลูกอ่ะ
สุดๆตัก ตอนละคำตอนละคำเลย หลายครับเฮ็ดทั้งแบบสองตอนครับหมูกรอบ หน้าตาหัวตื่นแบบประมาณเนี้ยอร่อยครับกินกับพ่อไหม เดี๋ยวหนูกินนมก่อนลูกเดี๋ยวพ่อให้กิน ดูอะไรน่ะ เพชรเหงื่อแตกได้ป่ะเนี่ย สุดยอดครับ ครับ กินอาหารมื้อเช้าครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ446หรือเปล่า Subscriber ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ช่องนี้เป็นช่องพลังบวกครับ บอกตรง ช่องนี้ช่องพลังบวกครับ ครับผม มากินอะไร กินด้วยเหรอ ครับ สุดๆของความแซ่บเอาบัด เดี๋ยวราดกัน พริกน้ำปลาน้อยๆหน่อยนี่พริกน้ำปลานะพริกน้ำปลาธรรมดาเนี่ยนะเนี่ย พริกน้ำปลาธรรมดาครับไม่ได้มีอย่างไร แต่ว่าหางแซ่บ งานพัดโดนครับมันเลยยำยากหันพัดเลยกินเลยเนี่ยโอ้ยังสุดยอดกว่านี่ร้อนๆเนี่ย ปั๊บเนี่ยนะครับ เข้าตั้ง กล้องตั้งห้ากินแล้วปั๊บพัดมาบ้างลงหนึ่งไฟเลยแซ่บคักครับอีเละ ผมบอกเลย อะไรโอ้โฆษณาเหรอ
Chơi với ô tô. Chúng ta cần thức ăn. Được rồi, đi thôi. Hãy làm một ly sinh tố. Được rồi. Được rồi,
เผ็ดสะใจ
Chuối.
แซ่บ เริ่มแน่นแล้วครับ ส่วนนี้ก็ที่บริกินครับ กินครับนี่ครับเดี๋ยวเราก็กินอีกมื้อเช้านะครับเพราะว่า ไปทำงานกะดึกครับมื้อนี้เขาเว้นกะดึก ในฟันนั่นเลย เรียบร้อยแล้วครับอิ่มแล้วนะครับ อันนี้บ่แม่นว่าสิถิ่มเด้ นะครับ คือ เดี๋ยวภรรยากินต่อครับ อันนี้เนาะ ส่วนข้าวบ่ได้ถิ่มครับข้าวบ่ได้ถิ่ม เนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ
อะไรอ่ะ
พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับครัวจิ๊ดลิ๊ดนะครับคิดฮอดทุกคนครับแสงอาจสิบ่ได้จักหน่อยเนาะ นะครับ ก็
ดูอะไรอ่ะลูก
กับข้าวมันแซ่บดี กะเพราหมูกรอบ ทำเองตั้งแต่ หมูกรอบ บ่ได้เฮ็ดคลิปครับแต่ยังบ่สำเร็จดอก ผ่านแค่ 60% นะครับยังบ่ได้ดังใจอยู่นะครับในการเฮ็ดหมูกรอบมันต้องฉ่ำกว่านี้ครับ หนังต้องกรอบ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับสำหรับครัวจิ๊ดลิ๊ดขอบคุณ446 Subscriber ครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ